สถานที่ที่แนะนำในวันนี้นะครับก็เป็นสวนสาธารณะสำหรับการพักผ่อนครับซึ่งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครแห่งนี้นี่เองนะครับสถานที่ที่ว่าก็คือสวนวชิรเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟนั่นเองครับ สิ่งที่ไม่ควรพลาดในการมาสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับก็คือการขี่จักรยานไปรอบๆครับ ซึ่งเราเองสามารถขี่จักรยานลัดเลาะไปตามสวนสาธารณะและแวะชมจุดที่น่าสนใจต่างๆได้อย่างเพลิดเพลินอย่างตอนนี้นะครับผมก็ขี่มาจนเจออุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพครับไหนๆมาแล้วขอแวะไปชมกันหน่อยดีกว่านะครับ ซึ่งในอุทยานแห่งนี้ก็มีผีเสื้อให้ชมประมาณ 20 ชนิดด้วยกันครับ นอกจากนี้แล้วสวนสาธารณะแห่งนี้ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกหลายจุดทีเดียวนะครับให้เราได้ชมและได้ศึกษากันครับแต่วันนี้ผมขอขี่จักรยานออกกำลังกายไปพร้อมๆกับการสูดอากาศบริสุทธิ์ใจกลางกรุงเทพแบบนี้ไปดีกว่านะครับ ในวิถีชีวิตมีความสุขขอเพียงแค่เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ออกกำลังกายอย่างเพียงพอเพื่อทำให้ร่างกายนั้นกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นวันนี้ผมจึงชวนคุณผู้ชมมาขี่จักรยานรอบๆสวนวชิรเบญจทัศน์กันซึ่งอยู่เขตจตุจักรใจกลางกรุงเทพมหานครแห่งนี้เองครับ